ครับ
ครับสวัสดีครับ
อืมสวัสดีอาจารย์อืมเป็นไงบ้างครับอาจารย์งวดก่อนได้โชคได้ลาภไหมครับ
ได้ครับตามตามเลขตัวเก่า
อ๋อครับอันอาจารย์ตามเลขตัวเก่าที่ให้มางวดก่อนนั้นหกเจ็ดแปดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับก็คือ
วันนี้ก็เลยงวดที่ผ่านมาก็เลยถูกถูกโต๊ดไปครับ
อ๋อถูกตัวสามตัวเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับสามตัวครับ
อ๋อครับผมว่าแล้วว่าอาจารย์ต้องถูกเพราะว่าอัน FC เขาขอกันมาเยอะครับบอกว่าให้ตามแนวทางเซียนพันท้ายให้หน่อย
อ๋อครับครับ
อืมครับอันขออนุญาตถามที่มาที่ไปหน่อยครับอาจารย์ ครับอันเลขเลขที่อาจารย์ได้มาเนี่ยอาจารย์ได้มายังไงครับอาจารย์
เป็นเลขลับครับ
อ๋อเป็นเลขลับ
ที่โรงงานรวมเงินกันซื้อครับ
โอ้ครับ
โรงงานในแผนกครับรวม
ครับครับ ครับ
รวมเงินกันซื้อ
โอ้ครับ
ชุดนี้ก็ประมาณห้าหมื่นครับ
โอ้ห้าหมื่นอ๋อก็คือว่ามันถูกอยู่นะครับอาจารย์แต่ว่ามันก็แต่ว่ามันมาออกย้อนหลังใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือว่าถ้าว่างวดงวดนี้ไม่ออกนี่อาจารย์จะตามไปถึงงวดหน้าอีกใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่าส่วนมากก็ ไม่ไม่สามตัวก็สองตัวนะ
อ๋อครับก็คือว่ามันต้องถูกแน่ไม่สามตัวก็สองตัวใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
อืมครับสำหรับงวดนี้นี่อาจารย์ได้มาหรือยังครับงวดนี้
งวดนี้ได้มานะครับ ได้มาเมื่อวานนี้
อ๋อครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้แบบประมาณใกล้ๆวันเลขออกใช่ไหมครับ
ครับใกล้ๆวันเล็กออกวัน วันหรือสองวันนี้
อ๋อวันหรือสองวันก่อนเลขออกประมาณวันหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อืมครับก็คือว่า FC เนี่ยเขาโทรหาแอดมินตั้งแต่ต่องวดแล้วครับบอกว่าให้ตามเซียนพันท้ายให้หน่อยเพราะว่าเลขอาจารย์มีไม่เยอะครับมีแค่หางเดียวแค่นั้น
ใช่ครับ
แล้วก็ถือเป็นแนวทางที่น่าลงทุนเนาะนะครับอืมทีนี้ขออนุญาตถามอาจารย์หน่อยครับได้ได้ถูกเยอะไหมครับอาจารย์ถูกโต้นงวดก่อนครับ
ต้นงวดก่อนก็ประมาณห้าหมื่นครับ
โอ้ครับ อืมแสดงว่าอันเขาซื้อถูกกันทั้งแผนกเลยใช่ไหมครับอาจารย์งวดก่อน
ครับถูกกันทั้งแผนกเลยครับ
อืมครับอืมก็คืออาจารย์ก็พักอยู่แถวๆพันท้ายใช่ไหมครับตอนนี้
แถวๆสาพันท้ายครับ
อ๋อศาลพันท้ายเนาะนะครับก็คืออาจารย์นี่ก็ทำทำงานอยู่ใช่ไหมครับ
ครับทำงานครับทำงานโรงงาน
อ๋อทำงานโรงงาน ทีนี้อันงวดนี้อาจารย์ได้มาแล้วได้ตัวไหนมาบ้างครับอาจารย์
งวดนี้ได้ห้าสามแปดครับ
ห้าสามแปด
ครับผม
มีตัวเดียวแค่นี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับหางเดียวครับตัวเดียว
โอ้หางเดียวห้าสามแปดครับ ก็เหมือนงวดก่อนที่อาจารย์ให้มาเลยเนาะหกเจ็ดแปดมันออกแปดหกเจ็ด
ครับผม
อืมครับ โอ้ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าลงทุนนะครับอาจารย์เนาะเลขเม็ดเดียวหางเดียวแค่นั้นใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อืมครับ
หางเดียวโคโลเลยเนาะ
เออหางเดียวโคโลเลยนะครับท่านผู้ชม อืมก็อืม FC เขาขอกันมาเยอะครับ บอกให้ตามแนวทางเซียนพันท้ายให้หน่อยนะครับอืมก็คืออันเลขเลขลับนี่ที่อาจารย์ได้มาเนี่ย
ครับ
ได้มานานหรือยังครับ
เลขลับก็ ได้มาประมาณเจ็ดแปดงวดแล้วครับ
โอ
มีคนแนะนำมาอีกทีหนึง
้ ครับครับมีคนแนะนำมาอีกทีอืมครับ ส่วนใหญ่นี่หลัก ๆ ที่มันเข้านี่มันเข้าเป็นสามตัวหรือสองตัวครับอาจารย์
หลักๆก็จะเป็นสามตัว
โอ้ครับ ครับผมบางทีก็
แล้วเราก็ไปตัดซื้อเอาครับ
อ๋อต้องตัดซื้อด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่
อืมครับ ตัดแล้วก็บนล่างด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
กันไว้ก็ได้ครับ
อ๋อกันไว้บนล่างไว้เนาะอาจารย์ครับ เพราะว่าแนวทางก็มีไม่เยอะเนาะมีหางเดียวนะครับ อืม
ครับ
ครับ ส่วนใหญ่นี้ก็จะถูกส่วนใหญ่ถูกเป็นโต๊ดอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์สามตัวนี่ครับ
ครับส่วนใหญ่ถูกเป็นโต๊ะ
อ๋อครับ
ถ้าเราหกกลับไว้ก็กันไว้ก็ได้ครับ
ครับครับหกกลับด้วยก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับทีนี้อันของงวดนี้นี่อาจารย์มีฝันแนวทางฝันเพิ่มเติมไหมครับ
ฝันเพิ่มเติม
ครับ
ยังไม่มีนะครับ
อ๋อส่วนใหญ่อาจารย์เน้นหลัก ๆ นี่เน้นเป็นเลขเลขลับที่อาจารย์ได้มาอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลขลับ
อืม
ถ้าเป็นเลขที่ตรงกับความฝันเราเราก็จะ เล่นเยอะหน่อยครับ
อ๋อครับอืมถ้าว่าแนวทางมามันออกมาสวย หรือว่ามาตรงกับเลขความฝันอาจารย์ก็จะเล่นเยอะเล่นหนักอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อืมครับอืมก็คือว่ามีคนแนะนำอาจารย์มาอีกที อาจารย์ก็เลยได้รู้จักใช่ไหมครับ
ครับผม ประมาณเจ็ดแปดงวดนะครับ
อืมอาจารย์ก็คือได้มาเจ็ดแปดงวดแล้วใช่ไหมครับ
ก็ติดติดๆกันเลยครับเจ็ดแปดงวด
โอ้ครับผมถือว่าแม่นนะครับผมอื
วันนี้ก็งวดที่เก้าครับ
โอ้งวดนี้งวดที่เก้าเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
อืมก็คือถ้าว่างวดนี้ไม่ออกนี่อาจารย์ก็จะไม่เอาก็รอจะมันออกถึงจะได้เอามาใช่ไหมครับ
ครับ
อืมครับทีนี้งวดนี้มันสัญจรร้อยเอ็ดนะครับอาจารย์
ครับผม
แต่ว่าเขาเขาไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมเขาให้มาแต่ตัวเลขอย่างเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
เขาจะให้เป็นใส่ซองมาให้ครับ
โอ้เป็นซองมาให้อ๋อ
ครับแล้วค่อยเอามาแกะครับ
ครับอ๋ออาจารย์เอามาแกะที่ที่โรงงานที่อาจารย์ทำงานอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาก็จะไม่ไม่บอกทาง เอ่อไลน์ทาง Messenger อะไร
อ๋อก็คือว่าเขาไม่ได้บอกมาแต่เขาให้มาเป็นซองอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมให้มันเป็นซอง
อ๋อครับอืมหลังจากที่อาจารย์ได้มาเจ็ดแปดงวดแล้วก็คือว่าถูกมาตลอดใช่ไหมครับอาจารย์
ครับถูกมาตลอดครับไม่โซดก็สามตัว
อืม ครับ
แต่ว่าส่วนมากจะเป็นโซด
อืมครับผมอืมก็คือว่าถ้าอย่างไม่ได้เลยอาจารย์ก็ยังได้สองตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
อืมครับเนาะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าอันเลขที่เซียนพันท้ายได้มาเนี่ยแนวทางจะออกมาถูกต้องหรือเปล่านะครับผมเนาะอาจารย์ครับ
ครับ
อืมส่วนใหญ่อาจารย์ได้มานี่ได้มาแค่ได้ตัวเดียวมีเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์
ไม่มีครับส่วนมากจะเป็นหางเดียวเลยครับ
อ๋อหางเดียวโดดๆแค่นี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
อืมก็คือว่าเห็นงวดก่อนอาจารย์ได้เลขมาอาจารย์ก็เลยเอามาเสี่ยงนะครับผมก็เลยได้ความฝันได้อะไรเพิ่มแต่ว่างวดนี้อาจารย์ยังไม่ได้เสี่ยงใช่ไหมครับ
ยังครับยังไม่มีความยังไม่ฝันอะไรครับ
อืมก็คือเพิ่งได้เลขมา
ก็มีแค่เลขสอง
ครับ
ครับผม
อืมก็คือเพิ่งได้เลขมาก็เลยยังไม่ได้เอาไปเสี่ยงเอาไปนอนทับใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อืมครับผมเนาะโอเคของงวดนี้ห้าสามแปดนะครับผมก็ขอขอบคุณอาจารย์นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเซียนพันท้ายนะคะ โอ้ยเม็ดเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ